เดี๋ยวนี้เราได้ยินคำว่า generative A I กันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่การสร้างภาพศิลปะไปจนถึงการเขียนโค้ด แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้าเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจาะลึกกันไปทีละชั้นเลยครับ โอเค ก่อนจะพุ่งไปที่ตัว generative A I เลยเนี่ย เรามาดูแผนที่ภาพรวมของโลก A I กันก่อนดีกว่าครับ ลองดูภาพนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ว่าจริง ๆ แล้ว generative A I เนี่ยมันไม่ได้ลอยๆ มาคนเดียวนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เดินทางเข้าไปสำรวจพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจถึงแก่นของมันจริง ๆ เนี่ย เราต้องเริ่มจากวงนอกสุดกันก่อนเลย นั่นก็คือคอนเซปต์ใหญ่ที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง เห็นวงนอกสุดที่เป็นสีน้ำเงินนี่ไหมครับ นั่นแหละครับคือปัญญาประดิษฐ์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า A I คิดง่ายๆว่ามันคือร่มคันใหญ่สุดเลย ที่ครอบทุกอย่างที่เราจะคุยกันในวันนี้ เหมือนกับความพยายามของมนุษย์เรานี่แหละครับ ที่จะสอนให้เครื่องจักรมันมีความสามารถคล้ายๆกับเรา ไม่ว่าจะเป็นการคิด การเรียนรู้ หรือแม้กระทั่งการวางแผน นี่แหละครับคือหัวใจของ A I พอเราเห็นภาพใหญ่ของ A I แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาซูมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่า ซึ่งชั้นนี้แหละที่เป็นกลไกสำคัญเลย ที่ทำให้ A I มันฉลาดขึ้นได้ด้วยตัวเอง เราเรียกมันว่า Machine Learning หรือการเรียนรู้ของเครื่องจักรครับ ในชั้นสีม่วงนี้นะครับ นี่คือ Machine Learning คือแทนที่เราจะไปนั่งเขียนกฎตายตัวให้คอมพิวเตอร์ทำตามเป๊ะๆทุกอย่างเลยนะ เราเปลี่ยนวิธีครับ เราใช้วิธีป้อนข้อมูลให้มันเยอะๆ แล้วให้มันไปเรียนรู้รูปแบบหรือ pattern ด้วยตัวมันเอง ยิ่งมันเห็นข้อมูลมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งตัดสินใจหรือคาดการณ์ได้แม่นยำขึ้นเท่านั้น ก็เหมือนคนเรานี่แหละครับ ยิ่งฝึกฝนมากก็ยิ่งเก่ง ลึกลงมาอีกชั้นหนึ่งในชั้นสีเหลืองนี่คือ Deep Learning ครับ จะเรียกว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ Machine Learning ก็ได้นะ คือมันใช้สิ่งที่เรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียม ซึ่งมีโครงสร้างที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซลล์ประสาทในสมองของคนเราเลยนะทำให้มันสามารถเรียนรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆมากๆ ได้ อย่างเช่น การจำหน้าคนในรูปถ่าย หรือการเข้าใจภาษาที่เราพูดกันนี้แหละครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราเดินทางผ่านชั้นต่างๆของ A I มาแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาถึงใจกลางของแผนที่ พระเอกของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือ Generative A I นั่นเองครับ และนี่แหละครับ Generative A I หรือ Gen A I จุดเปลี่ยนสำคัญของมันอยู่ตรงนี้เลย คือ A I ในชั้นก่อนๆที่เราคุยกันไปเนี่ย มันจะเน้นไปที่การวิเคราะห์ หรือไม่ก็จากหมวดหมู่ข้อมูลที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ Gen A I นี่ก้าวไปอีกขั้นเลยครับ คือมันสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ความเข้าใจทั้งหมดที่มันได้เรียนรู้มาจากทั้ง Machine Learning และ Deep Learning นั่นแหละครับ แล้วคำถามคือมันสร้างของใหม่ขึ้นมาได้ยังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกเลยคือการเรียนรู้ มันจะไปศึกษาข้อมูลจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด บทความเพลง เพื่อทำความเข้าใจสไตล์ โครงสร้างของสิ่งเหล่านั้นให้ลึกซึ้ง จากนั้นในขั้นตอนที่ สอง มันก็จะเอาความเข้าใจทั้งหมดที่เรียนรู้มาเนี่ย มาสร้างเป็นผลงานชิ้นใหม่ ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองขึ้นมาครับ สุดยอดไหมล่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ทั้งหมดนี่มันมาจากไหน มันมาจากสิ่งที่เราเรียกว่า prompt ครับ prompt เนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปนั่นแหละครับ เช่น บอกมันว่า วาดรูปแมวใส่ชุดนักบินอวกาศให้หน่อย หรือช่วยเขียนกลอนเกี่ยวกับฤดูฝนหน่อยสิ prompt นี่แหละครับ คือโจทย์ให้ เอ ไอ มันเริ่มทำงานสร้างสรรค์ของมัน โอเค เพื่อเห็นภาพชัดๆ กันไปเลยนะ เราลองมาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่าครับว่า เอ ไอ แบบที่เราคุ้นเคยกันมานาน กับเจ้า Generative เอ ไอ ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงตอนนี้เนี่ย มันต่างกันยังไงบ้าง ดูในตารางนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าหัวใจของมันเนี่ยต่างกันคนละเรื่องเลย เอ ไอ แบบดั้งเดิมเนี่ยจะเก่งเรื่องการหาคำตอบจากข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เช่น การคาดการณ์ยอดขาย แต่ Generative เอ ไอ เนี่ยมันเก่งเรื่องการสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีอยู่จริงขึ้นมา และวิธีการเรียนรู้ก็ต่างกันสุดขั้วเลยครับ แบบเก่าอาจจะเรียนรู้จากข้อมูลการขายอย่างเดียว แต่ Gen เอ ไอ นี่โอ้โห มันเรียนรู้จากข้อมูลแทบทุกอย่างบนอินเทอร์เน็ตเลยครับ พอมาดูเรื่องการใช้งานจริงนะ เราก็จะเห็น เอ ไอ แบบดั้งเดิมเนี่ยทำงานอยู่เบื้องหลังระบบที่เราใช้กันทุกวัน อย่างเช่นระบบแนะนำสินค้าบนเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ ในขณะที่ Generative เอ ไอ เนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องมือสร้างสรรค์ที่เราใช้งานได้โดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพ art art เขียนบทความหรือแม้แต่ช่วยเขียนโค้ด แต่แน่นอนครับ เหรียญมันมี สอง ด้านเสมอ ข้อจำกัดสำคัญของ Gen เอ ไอ ก็คือ บางทีมันอาจจะสร้างข้อมูลที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาได้ หรือที่เขาเรียกกันว่า hallucination นะครับ และมันก็นำมาสู่คำถามด้านจริยธรรมที่ยังต้องถกเถียงกันอีกยาวเลย ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยและตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ แล้วไอ้เจ้าเครื่องจักรสุดสร้างสรรค์ที่ว่าเนี่ย สรุปแล้วมันเนรมิตอะไรออกมาให้เราเห็นได้บ้าง ไปดูกันเลยครับคำตอบก็คือ โอ้โห แทบจะทุกอย่างที่เราจินตนาการได้เลยครับ มันสามารถเขียนบทกวี หรือร่างอีเมลธุรกิจให้เราได้ในไม่กี่วินาที มันสามารถสร้างภาพวาดที่สวยจนน่าทึ่งได้จากแค่คำอธิบายง่าย ๆ ของเรา หรือแม้กระทั่งแต่งทำนองเพลงใหม่ๆ ไปจนถึงช่วยโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดที่ซับซ้อน คือความเป็นไปได้มันแทบจะไร้ขีดจำกัดจริง ๆ ครับตอนนี้ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในเมื่อตอนนี้เครื่องจักรก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้แล้ว แล้วอนาคตของความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เราล่ะ จะเป็นอย่างไรต่อไป